สวัสดีครับพบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผมหากถูกใจคลิปนี้นะครับก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจกันด้วยวิธีการง่ายๆนะครับอย่างการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับเป้าหมายเล็กๆนะครับของ Channel เล็กๆช่องนี้ในปีนี้ก็คือการมีผู้ติดตามครบ สี่หมื่น Subscribe นะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าเท่านั้นนะครับยอดก็จะถึง สี่หมื่น Subscribe แล้วนะครับก็ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็โชว์สภาพจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งนะครับให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งเมื่อพลิกกลับมาเอาชนะทีมฟูแล่มไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมภาพรวมครึ่งแรกนะครับผมมองว่าแม้ทีมลิเวอร์พูลจะครองบอลมากกว่าทีมฟูแล่มถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่พอมาพิจารณาโอกาสการทำประตูของทั้งสองทีมนะครับก็จะพบว่าทีมฟูแล่มมีโอกาสทำประตูดีกว่าทีมลิเวอร์พูลมากนะครับครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับแต่ยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในขณะที่ทีมฟูแล่มนะครับแม้จะมีโอกาสยิงประตูแค่สี่ครั้งแต่ยิงตรงกรอบถึงสามครั้งเลยทีเดียวในช่วงครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลพยายามขึงเกมรุกอย่างหนักนะครับถึงขั้นสั่งให้แบ็คทั้งสองข้างอย่างโจโกเมสและคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับลอยขึ้นสูงขึ้นมาช่วยเล่นเกมรุกนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่สามารถทำประตูทีมฟูแล่มได้อยู่ดีนะครับครึ่งแรกทีมฟูแล่มเล่นเกมตั้งรับและสวนกลับดีมากนะครับพอถึงนาทีที่สิบเก้านะครับลิเวอร์พูลก็โชคร้ายนะครับมาเสียประตูแบบไม่น่าจะเสียนะครับในนาทีที่สิบเก้าเมื่อวิลเลียนนักเตะทีมฟูแล่มยิงประตูเข้าไปนะครับ ประตูนี้เสียนี้นะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลโชคร้ายจริงๆนะครับที่ฟานไดค์โหม่งบอลไม่เคลียร์นะครับเคลียร์ไม่ขาดนะครับหลังจากทีมฟูแล่มได้ประตูขึ้นนำลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนักเตะทั้งสิบเอ็ดคนของฟูแล่มนะครับก็ถอยลงไปแพ็คเกมรับในแดนตัวเองนะครับสำหรับกับการหาจังหวะถ่วงเวลาเป็นระยะระยะนะครับเพื่อรักษาสกอร์ที่เหนือกว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับหมดเวลาครึ่งแรกทีมฟูแล่มก็บุกมานำลิเวอร์พูลด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทั้งๆที่ลิเวอร์พูลครองบอลเหนือกว่าและมีโอกาสทำประตูมากกว่านะครับผม ภาพรวมครึ่งหลังนะครับก็คล้ายกันกับครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลเปิดเกมรุกบุกแหลกเหมือนเดิมนะครับแต่คล็อปก็มีการเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยการให้โกเมสนะครับหุบเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับตอนทีมลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกและให้นักเตะลิเวอร์พูลยิงไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีช่องว่างเมื่อไหร่นักเตะลิเวอร์พูลก็จะหาโอกาสยิงประตูนะครับทันทีพอถึงนาทีที่ ห้าสิบหก นะครับคล็อปก็เปลี่ยนนูนเญซและกักโปลงมาพร้อมกับเปลี่ยนระบบการเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตามภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ โดยให้นูนเญซนะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแต่ทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงยิงประตูตีเสมอไม่ได้อยู่ดีนะครับทีมฟูแล่มนะครับก็มีโอกาสได้ประตูขึ้นนำทีมลิเวอร์พูลเป็น สอง ประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับแต่กลับทำไม่ได้นะครับหลังโคโดวาลีดนะครับผู้เล่นทีมฟูแล่มเลือกที่จะยิงประตูเองนะครับไปโดนเคเลเฮอร์เซฟทั้งที่ลีดนะครับสามารถนะครับผ่านบอลให้ทางเปเรล่า ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ายิงประตูได้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับแม้แต่มาโกซิลวาผู้จัดการทีมฟูแล่มยังรู้สึกโมโหนะครับที่ลีดนะครับไม่ยอมผ่านบอลให้กับเปเรล่ายิงในภาพจังหวะนี้นะครับพอถึงนาทีที่ หกสิบแปด นะครับโชคก็มาเข้าข้างและตอบแทนความพยายามทีมลิเวอร์พูลบ้างนะครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับจากนะครับลูกยิงไกลของเคอร์ติส โจนนะครับที่ยิงฉลับหลังโทซินอาดาบิโอโยเข้าประตูไปนะครับหลังจากนั้นอีกแค่ สาม นาทีเท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อนูนเญซแอสซิสต์ให้กักโปยิงประตูเข้าไปนะครับการแก้เกมในครึ่งหลังของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ผลอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะครับช่วงเวลาที่เหลือนะครับทีมลิเวอร์พูลพยายามโหมบุกอย่างหนักนะครับเพื่อเอาประตูที่สามแต่ก็ทำไม่ได้น่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่เกมเมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่นูนเญซมีจังหวะยิงประตูมากมายในครึ่งหลังนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้นะครับแม้คอนเนอร์ แบรดลีย์ดาวรุ่งของทีมนะครับจะพยายามผ่านบอลปั้นให้แล้วก็ตามนะครับแต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับเกมเมื่อคืนนูนเญซก็ทำแอสซิสต์เลสองแอสซิสต์เลยทีเดียวนะครับด้วยการแอสซิสต์ให้โจนและแอสซิสต์ให้กักโปนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมลิเวอร์พูลก็พลิกกลับมาเอาชนะทีมฟูแล่มไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาคัมแบ็กนะครับเอาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งได้อย่างน่าประทับใจนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับผมค่อนข้างชอบผลงานการเล่นของคอนเนอร์ แบรดลีย์มากเลยนะครับเพราะเกมเมื่อคืนนะครับแบรดลีย์โดดเด่นมากนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับเล่นดีแบบนี้นะครับมี ลุ้นนะครับโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาได้เลยนะครับเพื่อให้เทนได้ขยับมาเล่นเป็นกองกลางแบบเต็มตัวนะครับก็จับตามองและให้กำลังใจแบรดลีย์กันต่อไปนะครับตอนนี้เจ้าหนูรายนี้มีแววเก่งให้พวกเราได้ชื่นชมกันแล้วนะครับผม โปรแกรมนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะก็ต้องรออีกประมาณสิบวันนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมบอร์นมัธด้วยการบุกไปเยือนนะครับในรายการพรีเมียร์ลีกในช่วงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับช่วงนี้นะครับหลังจากจบกับเกมกับฟูแล่มไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะได้วันเวลาพักเบรกนะครับช่วงเบรกหนีหนาวประมาณสิบวันนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ออกมาเปิดเผยไว้แล้วนะครับว่าจะให้วันหยุดพักผ่อนนักเตะลิเวอร์พูลอย่างน้อยประมาณสามวันนะครับผมส่วนโปรแกรมนัดหน้าเลกที่สองนะครับกับทีมฟูแล่มนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องแข่งกับทีมฟูแล่มอีกครั้งในช่วงวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับที่คาเวนส์คอสเตทเวลาตีสามนะครับก็จะเป็นช่วงคืนวันพุธนะครับคืนวันพุธเข้าสู่เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับเวลาตีสามครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูคะแนนผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลที่ทาง This is Anfield ได้ให้คะแนนเอาไว้นะครับเคเลเฮอร์นะครับได้เจ็ดคะแนนนะครับคอนเนอร์ แบรดลีย์ได้เก้าคะแนนนะครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับคอนเนอร์ แบรดลีย์ทั้งเกมรับและเกมรุกนะฮะ ก็เรียกได้ว่าต้องหาคลิปไฮไลท์นะครับเฉพาะคอนเนอร์ แบรดลีย์มาดูกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมไปหาไฮไลท์คอนเนอร์ แบรดลีย์มาดูกันนะครับเพราะเพราะเมื่อคืนนะครับแบรดลีย์เล่นได้อย่างโดดเด่นมากจริงๆนะครับ โคนาเต้นะครับได้เก้าคะแนนนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับที่โคนาเต้ไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนนะครับและก็เมื่อคืนก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเก้าคะแนนนะครับฟานไดได้หกคะแนนนะครับเมื่อคืนนะครับต้องยอมรับว่าฟานไดเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับที่มีจังหวะโหม่งบอลเคลียร์ไม่ขาดนะครับจนนำไปสู่ที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลเสียประตูนะครับเรียกได้ว่าฟานไดคงได้รับผลกระทบเล็กๆน้อยๆนะครับจากอาการป่วยนะครับก็ติดตามและให้กำลังใจกัปตันชาวเนเธอร์แลนด์คนนี้ต่อไปกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนัดหน้าฟานไดนะครับจะกลับมาแน่นอนนะครับ โจโกเมสนะครับได้เจ็ดคะแนนนะครับก็เอ็นอีกหนึ่งเกมที่โจโกเมสเล่นได้ดีตามมาตรฐานที่ควรเขานะครับควรทำได้นะครับก็คือเจ็ดคะแนนนะครับเมื่อคืนก็มีการหุบเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับในช่วงครึ่งหลังให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ฮือฮาและจับตามองกันนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่าโจโกเมสจะได้ ยิงประตูแรกกับทีมลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้มีแววมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่โกเมสจะยิงประตูแรกให้กับทีมลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะการเติมเข้าไปเล่นเกมรุกของโจโกเมสค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับแม็กอลิสเตอร์ได้ เจ็ด คะแนนนะครับ กาเฟนแบร์นะครับได้ หก คะแนนนะครับผมเคอร์ติสโจนนะครับได้ แปด คะแนนนะครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับ เคอร์ติสโจนนั้นยกระดับตัวเองนะครับขึ้นมานะครับอย่างเห็นได้ชัดนะว่าอย่างชัดเจนในฤดูกาลนี้นะครับผม เอเลียสนะครับได้ เจ็ด คะแนนนะครับ โชต้านะครับได้ เก้า คะแนนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกองหน้าที่ทำงานหนักมากในเกมเมื่อคืนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนะฮะเรียกได้ว่ามีโอกาสยิงโชต้าก็จะพยายามหาโอกาสยิงเสมอนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมนะครับกับทีมเสมอนะครับ ด้วยการเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ทำงานหนักอีกหนึ่งคนนะฮะ จน This is Anfield ให้ยกให้เป็น Man of the Match เลยทีเดียวนะครับผมหลุยส์ ดิอาซนะครับได้ เจ็ด คะแนนนะครับ มาดูตัวสำรองนะครับ ดาวินนูเยสนะครับ This is Anfield ให้ เก้า คะแนนนะครับ หลังดาวินนูเยสลงมานะครับ ก็เกมรุกของทีมลิเวอร์พูลก็ดูจะวูบวาบมากขึ้นนะฮะ เมื่อคืนก็แอสซิสต์ไป สอง แอสซิสต์นะครับ แม้ว่าจะมีโอกาสยิงประตูแต่ทำไม่ได้ก็ตามนะครับ โคดี้กักโปนะครับได้ แปด คะแนนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่กักโปยิงประตูได้นะครับ พักหลังโคดี้กักโปก็ยิงประตูให้กับทีมลิเวอร์พูลได้เรื่อยๆนะครับ เจอร์เกนคล็อปนะครับ This is Anfield ให้ เก้า คะแนนนะครับ ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเช่นกันนะครับ เนื่องจากคล็อปนะครับมีการนะครับเปลี่ยนแปลงแท็กติก ที่ดีเสมอนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับในพักในทุกเกมที่ลงเล่นนะครับของทีมลิเวอร์พูลในพักหลังนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแก้เกมได้ดีมากจริงๆในฤดูกาลนี้นะครับผิดกับฤดูกาลที่แล้วลิบลับนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลฟอร์มตกทั้งทีมนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับพยายามเปลี่ยนแปลงทีมยังไงนะครับทีมผลงานของทีมลิเวอร์พูลก็ไม่กระเตื้องขึ้นนะครับเอาเป็นว่านะครับนี่ก็เป็นคะแนนของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับที่ทาง This is Anfield ได้ให้คะแนนเอาไว้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องและสถิติที่น่าประทับใจหลังจบเกมเมื่อคืนกันนะครับผม สถิติที่หนึ่งนะครับโคดี้กักโปเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับในเกมลีกคัพนะครับที่ยิงประตูนะครับในเกมลีกคัพได้ สี่ เกมติดต่อกันให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับนับตั้งแต่วลาดิเมียร์สมิเซอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลเคยทำไว้เมื่อฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ซึ่งในฤดูกาลนั้นนะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกคัพนะครับผม สถิติที่สองนะครับ ดาร์วิน นูเญซขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแอสซิสต์ในทุกรายการนะครับ ที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในสนามแอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้ โดยนูนเญซนะครับทำแอสซิสต์ในสนามแอนฟิลด์ไปแล้วทั้งหมด เจ็ด แอสซิสต์นะครับ โดยเมื่อคืนก็ทำไป สอง แอสซิสต์ให้กับเคอร์ติส โจนส์และก็โคดี้กักโปนะครับผม สถิติที่สามนะครับ สถิติของลิเวอร์พูลเมื่อเล่นที่สนามแอนฟิลด์ในรายการนะครับ แข่งขันภายในประเทศ สาม ฤดูกาลล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลลงแข่งไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบแปด เกม ชนะ สี่สิบสอง เกม เสมอ สิบห้า เกม แพ้แค่ หนึ่ง เกมนะครับ คิดเป็นอัตราการชนะคู่แข่งนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับ สถิติต่อมานะครับ มาดูกันที่สถิตินักเตะนะครับ อย่างดาร์วิน นูเญซนะครับ เมื่อคืนก็ลงเล่นนะครับ ในครึ่งหลังประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ แปด ครั้งจาก สิบสอง ครั้งนะครับ คิดเป็นอัตราการผ่านบอลสำเร็จอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอสซิสต์ไป สอง แอสซิสต์ในเกมเมื่อคืนนะครับ มีโอกาสยิงประตูถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียวนะครับ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สาม ครั้งจาก สี่ ครั้งนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ดาร์วิน นูเญซทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด สิบ แอสซิสต์นะครับ แต่ถ้านับเฉพาะแอสซิสต์ที่ทำในสนามแอนฟิลด์อย่างเดียวนะครับ นูนเญซก็ทำแอสซิสต์ในสนามแอนฟิลด์ไปทั้งหมด เจ็ด แอสซิสต์แต่สรุปแล้วก็ทำไปทั้งหมด สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้นะครับ สถิติต่อมาครับมาดูสถิติของคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับ เด็กมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อคืนนะครับก็นะครับแท็กเกิลสำเร็จ หก ครั้งจาก เก้า ครั้งนะครับทำได้มากที่สุดนะครับ กว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลคนอื่นๆนะครับ แย่งบอลกลับมาครองได้ หก ครั้งนะครับ ชนะการดวลบนพื้นสนามนะครับ เก้า ครั้งนะครับ และสร้างโอกาสให้กับทีม สอง ครั้งนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับเจ้าหนูรายนี้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ ก็ติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจ้าหนูรายนี้มีแววแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะไม่เจ็บอีกครั้งอีกอีกในฤดูกาลนี้นะครับ สถิติสุดท้ายนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่ได้ประตูนะครับจากนักเตะตัวสำรองถึง สามสิบ ประตูนะครับ คือนักเตะเปลี่ยนนักเตะตัวสำรองลงมาเมื่อไหร่นะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ยิงประตูได้ถึง สามสิบ ประตูเลยทีเดียวในฤดูกาลนี้นะครับ มากกว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกถึง สิบสอง ประตูนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้นะครับการแก้เกมของเจอร์เก้นคล็อปป์นั้นได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นสถิติและเรื่องที่น่าประทับใจที่เกิดขึ้นในเกมจากเกมเมื่อคืนนะครับผม ไปกันต่อนะครับที่บทสัมภาษณ์หลังจบเกมของกักโปกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับกักโปเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลสามารถพลิกกลับมาเอาชนะทีมฟูแล่มได้ในเกมเมื่อคืนนั้น เกิดขึ้นได้ก็เพราะสภาพจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้ของนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ พวกเขานะครับแค่พยายามเล่นฟุตบอลต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ซึ่งเกมเมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นอีกครั้งถึงสภาพจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าตราบใดที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้ และมีจิตใจที่เข้มแข็งต่อไป สิ่งต่างๆที่ดีๆ ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ เรื่องที่สองนะครับ กักโปเปิดเผยว่าประตูแรกที่เคอร์ติสโจนส์ยิงได้ เป็นประตูที่สำคัญมาก เพราะทำให้ทีมลิเวอร์พูลได้กลับเข้าสู่เกม ซึ่งพอลิเวอร์พูลยิงประตูแรกได้ กักโปนะครับก็สังเกตได้ว่าลิเวอร์พูลก็ครองครองเกมนะครับเอาไว้ได้ทั้งหมด และมีโอกาสทำประตูมากขึ้น ไม่ใช่แค่ครองบอลได้ดีอย่างเดียวเหมือนตอนครึ่งแรก และหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็ได้ประตูที่สองนะครับ เกมเมื่อคืนนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งวันที่เขามีความสุขมาก เรื่องที่สามนะครับกักโปเปิดเผยว่าเขานะครับชอบแข่งกับทีมฟูแล่มนะครับแม้ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะพลิกกลับมาเอาชนะทีมฟูแล่มได้ แต่เกมเมื่อคืนก็เป็นแค่เกมเล็กแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงหวังว่าเพื่อนๆทุกคนในทีมจะร่วมกันสู้กันต่อไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของกักโปหลังจบเกมนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเคอร์ติส โจนส์กันบ้างนะครับ โจนนะครับเปิดเผยว่าเกมเมื่อคืนนะครับเป็นเกมนะครับที่สนุกมากสำหรับเขานะครับ แต่ก็ยอมรับว่าครึ่งแรกนั้นเป็นเกมที่ยากมาก แม้ว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะครองบอลได้มากที่สุดก็ตาม แต่ก็ทำประตูไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วครึ่งหลังนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้สำเร็จ โดยได้ประตูที่ดีถึงสองประตู เรื่องต่อมานะครับโจนนะครับยอมรับว่าช่วงเจ็ดวันนี้นะครับถือเป็นช่วงบอลถ้วยที่พิเศษมากนะครับ เพราะลิเวอร์พูลชนะทั้งทีมอาร์เซนอลและทีมฟูแล่มมาได้ เขาจึงมีความสุขมากนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลยังคงโชว์ผลงานได้ดีเหมือนเดิม แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นภายในทีมช่วงเจ็ดวันนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับโจนหวังว่าเขานะครับจะโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ต่อไป เกมเล็กที่สองจะเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกม การแข่งขันกันระหว่างลิเวอร์พูลกับฟูแล่มยังไม่จบนะครับ เขากำลังตั้งตารอคอยที่จะได้ลงแข่งในเกมเลกที่สองแล้วนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของทางเคอร์ติส โจนส์นะครับผม ปิดท้ายนะครับกันที่บทสัมภาษณ์คล็อปป์หลังจบเกมเมื่อคืนกันนะครับผม เรื่องที่หนึ่งนะครับคล็อปป์ชมโจนว่าสุดยอดมากนะครับเมื่อไม่นานมานี้เขาได้มีโอกาสอ่านบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเคอร์ติส โจนแล้วก็รู้สึกขำนะครับเพราะโจนให้สัมภาษณ์ไว้ว่าสิ่งเดียวนะครับที่เขาต้องฝ่าฟันและผ่านไปให้ได้ในตอนนี้ก็คือเวลาในสนามโจนต้องการลงแข่งมากกว่านี้คล็อปป์นะครับโคตรชอบการให้สัมภาษณ์ของโจนมากจึงอยากขอโทษโจนด้วยนะครับหลังที่ผ่านมาไม่สามารถให้เวลาโจนลงเล่นมากอย่างที่โจนต้องการได้ คล็อปป์นะครับยังชมโจนอีกว่าโจนพัฒนามาได้ไกลมากโจนเป็นนักเตะที่นะครับกำลังฟิตนะครับและเก่งมากเขาจึงอยากขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้โจนได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกครั้งโจนมีพัฒนาการด้านเกมรับที่ดีขึ้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆนะครับที่มีโจนอยู่ในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้โจนเป็นสเกลเซอร์ที่มีความมั่นใจในตัวเองติดตัวมาตั้งแต่เกิด เรื่องที่สองนะครับคล็อปป์เปิดเผยว่าเกมครึ่งแรกนะครับเป็นเกมที่ยากสุดๆนะครับเราสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะครับทีมฟูแล่มเล่นเกมรับได้ compact มากแม้ว่าเกมเมื่อคืนนะครับจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของทีมลิเวอร์พูลแต่คล็อปป์ก็เข้าใจและรับได้นะครับที่นักเตะลิเวอร์พูลทำผิดพลาดนะครับเพราะพวกเราก็เป็นมนุษย์นะครับเขามองว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลเล่นช้ากันเกินไปทีมฟูแล่มเป็นทีมที่ดีจริงนะครับจริงๆนะครับใช้เกมสวนกลับโจมตีทีมลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมโอกาสในการเข้ารอบชิงชนะเลิศของทั้งสองทีมก็ยังคงเปิดกว้างอยู่เขาอยากให้ทีมลิเวอร์พูลเข้ารอบชิงชนะเลิศมากนะครับถ้าลิเวอร์พูลอยากจะเข้ารอบชิงให้ได้ทีมลิเวอร์พูลก็ต้องเล่นให้ดีด้วยในเกมเลกสองถ้าลิเวอร์พูลเล่นเกมเลกสองให้ดีไม่ได้และไม่ได้ผลประตูอย่างที่ต้องการเขาก็ขอแสดงความยินดีกับทีมฟูแล่มด้วยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเรื่องที่สามนะครับคล็อปป์นะครับชมคอนเนอร์ แบรดลีย์ว่าเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมมากนะครับมี character ที่ดีและมีศักยภาพเขาคิดว่าตอนนี้แบรดลีย์อยู่ในทีมที่เหมาะสมกับตัวแบรดลีย์แล้วทุกคนในทีมลิเวอร์พูลรักและเคารพในตัวแบรดลีย์และอยากให้แบรดลีย์ประสบความสำเร็จร่วมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ลงสายหน่อยนะครับก็หวังว่าจะมีเพื่อนชาวลิเวอร์พูลเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับเพราะต้องยอมรับเลยว่าช่องเล็กๆ channel เล็กๆช่องนี้นะครับกำลังได้รับผลกระทบนะครับรายได้ค่อนข้างน้อยลงนะครับแม้ว่าจะมียอดผู้ชมนะครับเป็นหมื่นก็ตามนะครับแต่รายได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ